เฮ้ยอะไรวะ
ส่งของมา
ของอะไร
ส่งมา
ว่าไม่มีไงของอะไร
ไม่มีเหรอวะ
เอามาบอกไม่มีไง
เอามา
ช่วยด้วย
ส่งมา
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยจอนช่วยด้วย
อะไรวะ
ช่วยด้วย
เอามา
ปล่อยดิวะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยปล่อยบอกให้ปล่อยไงปล่อย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เอามา
ช่วยด้วย
บอกไม่มีไง
อามัก
ไม่มีบอกไม่มีไม่มี
ช่วยด้วยค่ะ
บอกไม่มีไง
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรจ้ะ
โกอามัก เป็นไงบ้างครับ
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
มันต้องการอะไรครับ
ก็ของที่ลืมมาฝากไว้สิ ว่ากำลังจะไปล้างที่ร้านถ่ายรูปแต่มันก็มาดักชิง
งั้นเดี๋ยวอัวจัดการเองครับ โกกับอามักกลับบ้านไปก่อนดีกว่า ไว้เสร็จแล้วอัวเอารูปมาให้
แต่ว่า
อย่าเกรงใจเลยครับ
ขอบใจนะ
อาซันมันไปขวางเหรอ
ใช่ครับ ในฟิล์มนั้นมีอะไรเหรอครับ
อัวไม่รู้ว่าในฟิล์มนั้นมันมีอะไรนะ แต่ถ้าจะให้อัวเดาว่า ในฟิล์มนั้นต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับมิสเตอร์หวังอย่างแน่นอนไม่งั้นไอเฮียโหวไม่ระแคะระคายส่งให้อาหยก มาสืบหาความลับถึงที่นี่หรอก
ถ้าไอ้โหวงรู้ข้อมูลเนี่ย มันก็ดีเหมือนกันนี่ครับ
ใช่ <laughs> อัวก็อยากให้ข้อมูลของมิสเตอร์หวังเนี่ยหลุดไปถึงอาหวงมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อยเหมือนกัน
ครับนาย
BUGABOO INTER